มารวยชวนฟัง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน เราจะมาอ่านให้คุณฟัง ต้องรู้จักออมสม่ำเสมอทุกๆเดือน กันเงินสำรองไว้เพียงพอยามฉุกเฉิน และมีภาระหนี้สินไม่สูงเกินกำลังจ่าย ที่มาบทความเรื่อง สุขภาพการเงินของเราแข็งแรงดีหรือยัง จากนิตยสาร Money and Wealth ฉบับเดือนมีนาคม 2561 เรื่องโดย นิชฌานี จันทศาสตร์ CFP เมื่อพูดถึงเรื่องเงิน ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ ไม่ว่าจะทำอะไร จะกินอะไร จะใช้อะไร มักมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ เมื่อเงินเป็นเรื่องสำคัญสำหรับในชีวิตประจำวันของเรา สิ่งที่อยากให้ทุกท่านลองเช็คกันก็คือ สุขภาพการเงินของเราแข็งแรงดีหรือไม่ เปรียบเทียบแบบง่ายๆก็คือ เหมือนตรวจเช็คสุขภาพร่างกายประจำปี การเงินก็เช่นกันค่ะ ที่ต้องมีการตรวจเช็ค เพื่อทำให้รู้ว่าตัวเรามีปัญหาการเงินอยู่หรือเปล่า เพื่อที่จะได้หาแนวทางในการปรับปรุงให้ดีขึ้น เรามาดูกันนะคะว่า สุขภาพการเงินด้านไหนบ้างที่ควรต้องตรวจเช็ค 1. เงินออม เก็บสม่ำเสมอหรือไม่ สุขภาพการเงินเรื่องแรกที่อยากให้เช็คก็คือ ตัวเลขเงินออมค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขบ่งบอกว่า เรามีการจัดสรรเงินรายได้อย่างเหมาะสมแค่ไหน แต่ถ้าในแต่ละเดือนใช้จ่ายเงินจนหมดจนไม่เหลือเก็บออม แบบนี้คงไม่ดีแน่นอนค่ะ สำหรับสัดส่วนเงินออมที่อยากแนะนำก็คือ อย่างน้อย 20% ของรายได้ต่อเดือน ยิ่งออมมากๆยิ่งดีนะคะ และต้องออมอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ เพื่อความมั่นคงทางการเงินในอนาคต 2. เงินสำรองมีเพียงพอหรือไม่ คนเรามีโอกาสประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้อยู่ตลอดเวลา เป็นเหตุที่จะต้องทำให้ควักเงินออกจากกระเป๋ามาใช้จ่ายอย่างสม่ำเสมอ เช่น เจ็บป่วย ไม่สบาย รถชน บ้านหลังคารั่ว หรือบริษัทลดจำนวนพนักงานลง ทำให้ว่างงานขาดรายได้ขึ้นมา เมื่อมีเรื่องที่ทำให้เราต้องใช้เงิน จึงควรมีเงินสำรองเก็บไว้สัก 6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน แนะนำให้เก็บเงินสำรองในสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูง หรือนำออกมาใช้ได้ในทันทีที่ต้องการ เช่น บัญชีเงินฝาก หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้น เมื่อการเงินสำรองไว้เพียงพอแล้ว จึงค่อยจัดสรรเงินออมส่วนที่เหลือไปลงทุนสร้างผลตอบแทนและกำไรค่ะ 3. ภาระหนี้สินมากเกินไปหรือไม่ ขึ้นชื่อว่าหนี้สิน เชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นหนี้ แต่บางครั้งก็ต้องมีความจำเป็น ก่อหนี้เพื่อสร้างสินทรัพย์ หรือเพื่อช่วยในการทำมาหากิน ทั้งนี้อยากให้ลองคำนวณดูนะคะว่า ตอนนี้เรามีค่างวดที่ผ่อนชำระต่อเดือนเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็น ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิต เทียบกับรายได้ที่มี เพื่อจะได้เช็คว่าเรามีหนี้สินมากเกินไปหรือไม่ แนะนำว่าอัตราส่วนการชำระหนี้ คือไม่ควรเกิน 30% ของรายได้ต่อเดือนค่ะ หากลองคำนวณแล้ว ค่าที่ได้น้อยกว่า 30% แสดงว่ามีความสามารถเพียงพอที่จะนำรายได้ไปชำระหนี้ แต่ถ้าหากลองคำนวณดูแล้ว สูงกว่า 30% ต้องระวังนะคะ อาจจะประสบปัญหาไม่สามารถชำระหนี้สินคืนได้ หากในอนาคตจะวางแผนก่อหนี้สินเพิ่ม ควรชะลอไปก่อน และพยายามควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดี พยายามเร่งผ่อน เร่งโปะหนี้ที่มีให้หมดโดยเร็วที่สุดค่ะ คุณสามารถอ่านหนังสือดีๆ ทางด้านการเงิน การลงทุน เพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดมารวยค่ะ เปิดโลกแห่งการลงทุน มารู้ที่มารวย